ำ เค พี Auto สาขาหลักสี่นะคะ วันนี้น้ำ MG มาบริการคุณอาวิไลลักษณ์สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณอาบอกมาไม่ธรรมดาโหเขาบอกว่าขอจ่ายจบๆ
ค่ะ
สดๆ ไปเลย ขออนุญาตถามนิดนึงทำไมถึงเลือกในตัว เอ็ม จี สาม ไฮบริดคันนี้คะคุณอา
เอ่อเหมาะสำหรับตัวเองแล้วก็ขับง่ายดูขับง่ายสะดวกแล้วก็มีของแถมเยอะ
อ่ะ โอ้โหแน่นๆเลยแล้วเนี่ยเราแต่งสปอร์ตรอบคันแบบเนี้ยแล้วแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ ชอบมากเลยค่ะชอบมากๆอ่า
เขาบอกว่า หกสิบวัยจ้าบขนาดเนี้ยเขาจะนึกว่า สามสิบ ต้นๆขับตัวครับเนี่ย
ค่ะ
อ่าใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ออปชั่นเป็นยังไงบ้างในเรื่องของไฮบริด
อ๋อ มีความรู้สึกว่าเอ่อการใช้งานน่ะมันจะสะดวกและง่ายมากขึ้นแล้วก็เอ่อ
สะดวก
เวลาขับก็ได้ปลอดภัย
แล้วราคาปลอดภัยด้วยคุณอาแล้วก็คือเรื่องในเรื่องของความประหยัดก็ยังไม่ได้กระโดดไฟฟ้า
อ่า ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะก็ยังชินกับการที่จากน้ำมันนะ มาเป็นไฮบริดแล้วก็เลือก
ค่ะ
MG ของเราทั้งๆที่มีตั้งหลายค่ายเนาะ
ค่ะ
ก็ราคาที่น่ารักของแถมที่ครบครันนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเขา number one อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลังการขายเดี๋ยวน้ำดูแลคุณอาเองนะคะถ้ายังไงคันที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือคุณอาจะรวยก็ขอให้มาออกที่กับน้ำที่ MG แห่งนี้นะ
<laughs> ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
รวยๆเฮงๆนะครับคุณอารางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้สวัสดี
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ